สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็จะเรียนสำนวนที่แสดงความตั้งใจของผู้พูดนะครับつもりですแล้วก็ข้อแตกต่างระหว่างつもりกับรูปตั้งใจと思っていますคืออะไร และมีข้อควรระหว่างตั้งเยอะแยะนะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะอธิบายเรื่องพวกนี้นะครับ はい、つもりですนะครับใช้กับคำกริยารูปพจนานุกรมหรือรูปในถ้าจะใช้รูปพจนานุกรมก็บอกเล่ารูปในก็ปฏิเสธก็ตั้งใจว่าจะทำหรือว่าตั้งใจว่าจะไม่ทำก็ใช้แสดงเจตนากำหนดการหรือแผนการนะครับของผู้พูดที่จะทำบางอย่างก็เหมือนกับรูปตั้งใจと思っていますรูปようと思っていますในคลิปที่แล้วใช่ไหมคะก็ใช่นะคะมีความตั้งใจว่าจะในอนาคตนะคะฉันจะทำอะไรสักอย่างหรือว่าไม่ทำอะไรสักอย่างเช่น夏休みは国へ帰るつもりですはいก็夏休みวันหยุดฤดูร้อนนะครับ国へ帰るつもりですตั้งใจว่าจะกลับประเทศของตัวเองก็เป็นความตั้งใจของผู้พูดนะครับก็แผนการของผู้พูดวางแผนอยู่ว่าจะกลับประเทศของตัวเองはいよんじゅっさいまで結婚しないつもりですก็จนถึงอายุสี่สิบปีนะคะฉันตั้งใจว่าจะไม่แต่งงานถ้าหากใช้กับないนะครับเนื่องจากรูปないเป็นรูปปฏิเสธใช่ไหมคะรูปปฏิเสธธรรมดาดังนั้นหากใช้つもりนะคะกับないก็ตั้งใจว่าจะไม่ですねตั้งใจว่าจะไม่แต่งงานจนถึงอายุสี่สิบปีบอกเราก็รูปพจนานุกรมปฏิเสธก็รูปないนะคะบวกつもりですはいอันที่สาม来年会社を辞めるつもりですはい辞めますคำศัพท์ที่สำคัญใน เอ็น สี่ ใช่ไหมครับ辞めますคือเลิกทำหรือว่าลาออกเช่น学校を辞めますคือลาออกจากโรงเรียน会社を辞めますก็ลาออกจากบริษัทให้คำศัพท์ที่สำคัญใน เอ็น สี่ นะคะ辞めますはいแสดงว่าつもりですความตั้งใจですねวางแผนว่าตั้งใจว่าจะลาออกจากบริษัทปีหน้านะคะไอ้ก็แปลว่าตั้งใจว่านะคะตั้งใจว่าจะทำอะไรสักอย่างหรือว่าตั้งใจว่าจะไม่ทำเพื่อที่จะสอบ เอ็น สี่ นะครับแค่นี้พอจำไว้ว่าつもりใช้กับรูปพจนานุกรมหรือว่ารูปในแค่นี้พอนะครับ แต่พอครูอธิบายแบบนี้กับนักเรียนนะครับนักเรียนก็ต้องถามแน่ๆว่าแล้วつもりですกับรูปตั้งใจと思っていますมันต่างกันยังไงในครั้งที่เดียวนะคะก็บอกความตั้งใจเนาะก็คิดว่าจะทำอะไรสักอย่างก็อันนี้ก็来年会社を辞めようと思っていますฉันคิดอยู่ว่าจะลาออกจากบริษัทปีหน้าตั้งใจว่าจะลาออกจากบริษัทปีหน้าก็เหมือนกันไม่ใช่หรอนี่ใช่ไออันนี้คือข้อความระหว่างอันแรกนะครับอันนี้กับอันนี้เหมือนกันไหมก็ถ้าเป็นนักเรียนม.ปลายนะครับผมก็บอกว่าเหมือนกันก็ได้แต่ว่าดูคำแปลนะครับคนไทยก็อาจจะสังเกตอันนี้คือตั้งใจว่าจะลาออกอันนี้คือคิดว่าจะลาออกมีความตั้งใจつもりนะครับมันสูงกว่านิดนึงคือสำนวนつもりแสดงความตั้งใจของผู้พูดนะครับแผนการจะรูปธรรมชัดเจนมากกว่าようと思っていますไม่ขนาดนั้นและつもりนะครับมีความเป็นไปได้ที่จะทำนะมากกว่า เพราะว่ารูปธรรมชัดเจนเนาะรูปธรรมชัดเจนแสดงว่ามีความเป็นไปได้ที่จะทำนะมากกว่าใช่ไหมครับก็อันนี้คือข้อแตกต่างระหว่างつもりกับようと思っていますดังนั้นผมก็แนะนำนักเรียนว่าようと思っていますนะไม่แปลว่าตั้งใจว่าดีกว่าไม่ขนาดนั้นตั้งใจก็ตั้งใจก็ตั้งใจนะแต่ไม่เท่าやめるつもりですคือ例えばซีรีส์ญี่ปุ่นตอนนี้ผู้หญิงกับผู้ชายนะคะหย่าร้างกันอะไรอย่างนี้นะมันเป็นซีรีส์ที่ตอนนี้ฮิตมากใน อี พี ห้าตอนนี้นะครับผู้ชายนะつもりですตั้งใจว่าจะหย่าร้างกันแต่ว่าผู้หญิงนะ離婚しようと思っていますคิดว่าจะหย่าร้างแต่ยังมีความลังเลอยู่อะไรอย่างนี้มากกว่าผู้ชายอะไรประมาณนี้ครับคือつもりですนะครับความเป็นไปได้ที่จะทำนะครับมากกว่าอันนี้คือข้อแตกต่างระหว่างつもりกับようと思っていますจะหมายว่าつもりですนะคะรูปธรรมชัดเจนกว่าทำให้มีความเป็นไปได้ที่จะทำนะคะสูงกว่ามากกว่า はいข้อควรระวังอันที่สองคืออันนี้รูปようと思っていますใช้กับเรื่องที่ใกล้จะทำให้เกิดขึ้นจริงก็ได้เนี่ยก็ได้นะก็ได้ก็ได้ไม่ใช่ว่าแค่ตอนนั้นเท่านั้นแต่ว่าส่วนつもりですนะคะไม่นิยมใช้กับเรื่องที่ใกล้จะทำให้เกิดขึ้นจริงอันนี้คลิปที่แล้วผมก็อธิบายนิดนึงเนาะคือเช่นではถ้างั้น今からหลังจากนี้นะ会議をするつもりですตั้งใจว่าจะจัดประชุมอันนี้คือคิดว่าจะจัดประชุมนะครับก็ฉันนะคะวางแผนว่าจะจัดประชุมหลังจากนี้อะไรอย่างนี้แต่ว่าก็今からですよねหลังจากนี้กรณีแบบนี้นะครับไม่นิยมใช้つもりですつもりですไม่นิยมใช้กับเรื่องที่ใกล้จะทำให้เกิดขึ้นจริงดังนั้น อันนี้つもりですนะไม่นิยมใช้ใช้ได้ไหมก็ใช้ได้ก็ได้อยู่แต่ก็แปลกนะสำหรับคนญี่ปุ่นนะ今から会議をするつもりですอืมก็ได้อยู่แต่ว่ามาสามเหลี่ยมกันนะอืมแต่อันนี้ดีกว่าอันนี้คือข้อแตกต่างระหว่างอันที่สองนะคะระหว่างつもりですกับรูปようと思っていますนะคะรูปようと思っていますนะใช้กับเรื่องที่ใกล้จะทำให้เกิดขึ้นจริงก็ใช้ได้ในอนาคตก็ใช้ได้ในอนาคตนะคะใช้ได้ทั้งสองเหมือนอันนี้เนาะปีหน้าจะลาออกจากบริษัทนะคะอันนี้คือเรื่องปีหน้าใช่ไหมก็つもりก็ใช้ได้นี่ก็ใช้ได้และวันหยุดฤดูร้อนนะคะฉันตั้งใจว่าจะกลับประเทศแต่วันหยุดฤดูร้อนนะน่าจะไม่ใช่หลังจากนี้แหละหลังจากไม่ใช่ตอนนี้ขณะที่พูด よんじゅっさいまで結婚しないつもりですตั้งใจว่าจะไม่แต่งงานจนถึงอายุสี่สิบปีก็เหมือนกันนะครับก็ไม่ใช่เรื่องหลังจากนี้นะคะですからเนื่องจากประโยคนี้นะคะมีคำว่าหลังจากนี้ไปนะครับก็เลยไม่นิยมใช้นะคะつもりですนะไม่นิยมใช้ใช้ได้ไหมก็ใช้ได้ก็เลยไม่น่าจะออก เอ็น สี่ หรอกไม่ละเอียดขนาดนั้น เอ็น สี่ กับข้อสอบเพชรนะครับไม่มีคำถามที่ให้เลือกつもりกับรูปようと思っていますก็เลยไม่ต้องสนใจก็ได้ขนาดนั้นแต่ว่าถ้า皆さんกลายเป็นครูในอนาคตและนักเรียนมาถามนะคะก็จะอธิบายว่าอย่างนั้นつもりรูปธรรมชัดเจนกว่ามีความเป็นไปได้ที่จะทำมากกว่าแล้วก็つもりไม่นิยมใช้กับเรื่องที่จะใกล้จะทำให้เกิดขึ้นจริงอะไรประมาณนี้ จริงๆมีอีกข้อความระหว่างอีกสามอันนะครับแต่ว่า เอาไหม อันงั้นพูดง่ายๆอันที่สามข้อควรระวังอันที่สามนะครับつもりนะก็การวางแผนของผู้พูดใช่ไหมครับแต่ว่าบทที่สามก็ใช้ได้คนนี้ขึ้นอยู่กับหนังสือเรียนนะครับพจนานุกรมไวยากรณ์ที่ผมใช้เป็นประจำนะครับเขียนว่าつもりนะครับไม่ต้องเป็นของผู้พูดก็ได้บทที่สามก็ได้ผมพูดถึงคนอื่นว่าเขาน่ะตั้งใจว่าจะสอบ JLPT N สาม ต่ออะไรอย่างนี้นะก็ตรงนี้ก็เขียนว่าของผู้พูดก็เลยใช้ได้แค่บทที่หนึ่งถ้าจะใช้บทที่สองบทที่สามนะคะน่าจะต้องใช้そうですได้ข่าวว่าらしいですได้ข่าวว่าอะไรอย่างนี้ควรจะใช้อันนี้นะครับแต่ในเว็บไซต์ เจ เอฟ นะคะจริงๆควรจะเป็นอย่างนั้นต้องใส่らしいそうですนะครับเพราะว่าความตั้งใจอยู่ในใจใช่ไหมก็เหมือนวิธีคิดเหมือนกับคาดคะเนนะครับความตั้งใจอยู่ในใจดังนั้นเวลาบอกความตั้งใจของคนอื่นนะคะควรจะใช้そうですらしいですแต่ในเว็บไซต์ เจ เอฟ ก็บอกว่าไวยากรณ์ที่ถูกต้องเป็นแบบนี้แต่ว่าคนญี่ปุ่นนะครับつもりですนะปกติใช้กับบทที่สามได้อะใช้อยู่คนญี่ปุ่นใช้私の学生は JLPT N3 を受けるつもりですนักเรียนของผมนะครับตั้งใจว่าจะสอบ JLPT N สาม ต่ออะไรอย่างเงี้ยมันก็ใช้ได้นะครับภาษาญี่ปุ่นนะใช้ได้ในเว็บไซต์ เจ เอฟ ก็เขียนว่าไม่ใช่ว่าถูกต้องที่สุดแต่ว่าคนญี่ปุ่นใช้มันถือว่าถูกต้องอ่ะมันใช้ได้นะครับอันนี้ก็จำไว้つもりですนะครับตรงนี้ผมเขียนว่าของผู้พูดแต่ว่าอันนี้นะวงเล็บไปก็ได้บทที่สามก็ใช้ได้ ให้ข้อควรระหว่างอันที่สี่นะครับつもりですหากถามผู้ใหญ่ว่าพี่นะวางแผนว่าจะทำอะไรอะไรอย่างนี้นะใช้คำว่า何をするつもりですかตั้งใจว่าจะทำอะไรคะ何をするつもりですかมันเสียมารยาทใช้ไม่ได้นะครับต้องถามว่า何をする予定ですかご予定ですかอะไรอย่างนี้อันนี้คือข้อความระหว่างที่สี่นะครับแต่ไม่สำคัญขนาดนั้นแต่ว่ารู้ไว้นะครับห้ามถามผู้ใหญ่คนที่อาวุโสกว่าตำแหน่งสูงกว่าเราสำนวนつもりですかตั้งใจว่าจะทำอะไรคะอย่างเงี้ยเพื่อนใช้ได้นะครับ ให้ข้อความระหว่างอันที่ห้าคือรูปปฏิเสธนะครับเมื่อกี้คนแรก結婚しないつもりですคือตั้งใจว่าจะไม่แต่งงานใช่ไหมแต่มีอีกอันหนึ่งคือ結婚するつもりではありませんก็มีですเป็นではありませんอันนี้นะครับมันความหมายต่างกันแต่อันนี้ เอ็น สาม ก็เลยไม่ต้องจำก็ได้นะครับแต่ว่าเวลาใช้รูปปฏิเสธนะครับน่าสงสัยว่าเอาเปลี่ยนですเป็นではありませんไม่ได้หรอก็ได้แต่วิธีใช้ไม่เหมือนกันนะคะ แต่ เอ็น สี่ นะครับรูปないつもりですตั้งใจว่าจะไม่ก็พอนะครับ ให้วันนี้นะครับได้เรียนสำนวนที่แสดงความตั้งใจของผู้พูดหรือว่าบทที่สามก็ได้นะคะคือつもりですเนี่ยตั้งใจว่าแปลว่าตั้งใจว่านะคะใช้กับรูปพจนานุกรมหรือกับรูปในบอกเล่าก็รูปพจนานุกรมปฏิเสธก็รูปในและอธิบายข้อแตกต่างระหว่างつもりกับรูปตั้งใจと思っていますและนอกจากนั้นก็ยังมีข้อควรระวังเยอะแยะนะคะแต่สำหรับคนที่สอบ เอ็น สี่ นะครับแค่นี้พอจะไม่ว่าอันนี้กับอันนี้เหมือนกันก็เหมือนกันก็ได้แต่เวลาเราใช้จริงๆนะคะต้องรู้ไว้ว่าต่างกันยังไงให้ถ้ามีคำถามนะครับเขียนตรงคอมเมนต์หน่อยนะครับคอมเมนต์ของ皆さんเป็นกำลังใจให้ผมมาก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 เลยขอบคุณมากมากทุกครั้งนะคะはいではまた会いましょうさようならใกล้จะเปิดเทอมแล้ว สวัสดีครับ。